รัฐบาลก็บอกว่าเมืองไทยน่าเที่ยวเมืองไทยน่าเที่ยว นะครับดูข่าวนะครับที่ดาวแปดแฉกเมื่อเช้านี้ก็ นะสาวสองอะไรก็คือกระเทยนะฮะกระทืบนักท่องเที่ยว <laughs> คือรัฐบาลผมอยากจะบอกให้พูดความจริงบ้างนะ วันๆเนี่ยโอ้ยประเทศเราสบายรัฐบาลเตรียมพร้อม นะทำขึ้นภาษียังไงเราก็พร้อมเงินก็มีแจก นะ คืออย่าไปโกหกประชาชนมากนะครับมีอะไรก็พูดความจริงบ้างคือตอนนี้คนแม่งไม่มีใครเชื่อนายกแพทองธารแล้ว แม้กระทั่งนายกเองยังพูดในสภาเลยพูดไปก็ไม่เชื่อ นะ ใครก็จะไปเชื่อท่านนะครับท่านนายก เพราะสิ่งที่ที่ท่านพูดแต่ละอย่างเนี่ย นะมันขัดสายตามันค้านสายตาประชาชนทั้งนั้นเลยฮะ นะครับมันค้านสายตาประชาชน อืม อืม นะครับตั้งแต่เรื่องเรื่องพ่อพ่อนายกนะคุณทักษิณเนี่ย นายกก็นายกก็บอกพูดไปก็ไม่ใครไม่มีใครเชื่อ ดังนั้นเนี่ยนะครับทุกวันนี้พอเราเป็นผู้นำประเทศแล้วไม่มีใครเชื่อแล้วชิบหายแล้วกันเนี้ยนะ นะครับเหลือแต่ฮุนเซนเชื่ออย่างเดียวนะฮะ นะหรือว่าการนายกมาเลเซียเชื่อเพราะอะไรเพราะเป็นเพื่อนสนิทกับคุณทักษิณ คือคือทำไปทำมานายกเองยังยอมรับนะพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อ นะบอกพ่อป่วยก็ไม่มีใครเชื่อ นะบอกพ่อผ่าตัดก็ไม่มีใครเชื่อคือนายกยังรู้เลยว่าตัวเองพูดไปไม่มีใครเชื่อดังนั้นเนี่ย นายกจะไปถือทุเรียน ถือมังคุดแล้วก็บอกอร่อยดีนะอืมใครจะเชื่อนะ คนก็มองว่านะเออโกหกหรือเปล่า นะสตอหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้มันคือพอ คือพอเราไม่มีใครเชื่อปุ๊บเนี่ย เราจะไปไลฟ์สดขายทุเรียนก็คงยาก นะครับเพราะบางคนไม่มีใครเชื่อเขามองว่าไปสร้างคอนเทนต์ นะนะครับนะฮะอันนี้ก็ฝากฝากไว้นายกลองไปคิดดูนะ ที่ผมพูดเนี่ยมันน่าคิดนะนายกยังพูดเองไงหลุดปากในสภาพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อ เออแปลกนะ เออนะครับอืม